สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนั่นเองนะคะะก่อนหน้านี้นะคะนักเรียนได้เรียนในส่วนของเรื่องอจำนวนนับนะคะสิบเอ็ดถึงยี่สิบไปแล้วนะคะนักเรียนนะคะก็ได้ฝึกท่องเลขนะคะจากหนึ่งถึงยี่สิบกันไปแล้วเนาะ ทีนี้วันนี้เราจะมากระจายตัวเลขกันนะคะมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายกันนะคะเดี๋ยวนะคะคำแรกที่นักเรียนต้องรู้จักก่อนนะคะก็คือคำว่าเลขโดดนั่นเองนะคะอ่าเลขโดดนะคะเลขโดด ลอเอขอเลขดอโอดอ โดดนั่นเองนะคะอ่าเลขโดดคืออะไรนะคะเลขโดดก็คือเป็นเลขที่อยู่อยู่เลขเดียวนะคะมีอยู่เลขเดียวตำแหน่งเดียวหลักเดียวนั่นเองนะคะอ่าถ้าครูถามนักเรียนนะคะศูนย์เป็นเลขโดดไหมมีอยู่ตัวเดียวไหมคะศูนย์อ่าศูนย์ อ่าอยู่ตัวเดียวไหมคะอ่าอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นศูนย์เนี่ยเขาเป็นเลขโดดเหมือนกันนะคะอ่านอกจากศูนย์มีเลขอื่นอีกอ่าอย่างเช่นเลขหนึ่งอยู่ตัวเดียวไหมคะหนึ่ง หนึ่งอยู่ตัวเดียวไหมตอนนี้อ่าหนึ่งอยู่ตัวเดียวนะคะอ่าต่อไปเลขอะไรอยู่ตัวเดียวอีกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าอันนี้ก็คือเป็นเลขที่อยู่ตัวเดียวหมดเลยถ้าสมมติครูเขียนสิบไปด้วยเนี่ยสิบ สิบ สิบอยู่ตัวเดียวไหมคะสิบ อ่าสิบอยู่ตัวเดียวไหม อยู่ตัวเดียวไหมคะอ่ามีอยู่สองตัวมีอยู่สองหลักเพราะฉะนั้นสิบเนี่ยเป็นเลขโดดไหมคะอ่าสิบไม่ได้เป็นเลขโดดนะคะอ่าแต่จำนวนศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตรงนี้เราเรียกว่าเลขโดดนั่นเองนะคะก็คือมีอยู่หนึ่งหลักหรือว่าหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะคะอยู่ตัวคนเดียวนะคะอันนี้เราเรียกว่าเลขโดดนั่นเองเนาะ อ่าสิบนะคะอ่าถ้าเป็นสิบเนี่ยก็คือสิบไม่ใช่เลขโดดแต่ถ้าสมมตินะคะอ่าเราเอาจำนวนสิบมานะคะอ่าเอาจำนวนสิบมา มาแยกตัวเลขออกนะคะสองตัวนี้นะคะอ่าสิบนะคะประกอบด้วยเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนั่นเองนะคะถ้าเราเอามาแยกออกนะคะเอามาแยกออกเป็นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เนี่ยเลขหนึ่งนี้ก็จะเป็นเลขโดดนะคะเลขศูนย์นี้ก็จะเป็นเลขโดดเหมือนกันนะคะแต่เลขโดดหนึ่งกับศูนย์นี้นะคะอาจะมีค่าไม่เท่ากันนะคะอ่าไม่มีค่าไม่เท่ากันยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อไปนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็คือจะเป็นจำนวนนะคะหนึ่งถึงยี่สิบนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาสังเกตนะคะเมื่อกี้ที่ครูบอกว่านะคะอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตรงนี้นะคะจะเป็นเลขโดดที่มีอยู่หลักเดียวนะคะแต่จำนวนต่อไปจำนวนต่อไปนะคะก็คือสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบถ้านักเรียนสังเกตดีๆตั้งแต่สิบอ่าสิบจนถึงยี่สิบนะคะเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะจะมีตัวเลขอยู่กี่ตัวคะ อ่ามีอยู่สองตัวนะคะอ่าอันนี้เราเรียกว่ามีสองหลักนั่นเองนะคะอ่าส่วนหนึ่งถึงเก้าเนี่ยจะมีอยู่แค่หลักเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะคะว่าแต่ละหลักนะคะเราจะเรียกว่าหลักอะไรนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างจำนวนนับมาหนึ่งจำนวนนะคะอ่านั่นก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่ามีเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง สองตัวเราเรียกว่าสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่าถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวใช่ไหมเอ่ยอ่านะคะซึ่งตัวเลขด้านหลังนะคะมันก็จะมีตัวเลขด้านหลังและตัวเลขด้านหน้านั่นเองนะคะถ้าอยู่ด้านหลังนักเรียนจำไว้เลยนะคะตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะคะหลักด้านหลังเราจะแยกออกนะ อ่าตัวเลขที่อยู่หลักด้านหลังนะคะเราจะเรียกตรงนี้ว่าหลักหน่วยนะคะอ่าไหนออกเสียงสิคะ หลักหน่วยนะคะจำไว้เลยว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหลังคือหลักหน่วยนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อนเนาะ อ่าหลัก หน่วยหอนอ อวยอหน่วยไม้เอกหน่วยจำไว้เลยนะคะด้านหลังหลักหน่วยต่อไปนะคะถัดมานะคะอยู่อ่าด้านหน้านะคะตรงนี้เราจะเรียกว่าหลัก สิบนะคะอ่าเลขหนึ่งด้านหน้านี้นะคะเราจะเรียกว่าหลักสิบนั่นเองนะคะ หลัก มองเห็นไหมคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนใหม่นะคะเดี๋ยวครูเขียนใหม่ หลัก สิบ สออีบอสิบนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนจำไว้เลยนะคะอ่าถ้าสมมติเป็นจำนวนนะคะอ่าเป็นจำนวนที่นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันมีอยู่สองตัวนะมีอยู่สองหลักนะหลักที่อยู่ด้านหลังสุดเสมอเลยนะคะจะเป็นหลักหน่วยนะคะแล้วก็หลักถัดมาที่อยู่ด้านหน้าหลักหน่วยนะคะเราจะเรียกว่าหลักสิบนั่นเองนะคะอ่าซึ่งเลขหนึ่ง สองเลขนี้เนี่ยอ่ะเป็นหนึ่งเหมือนกันเป็นหนึ่งเหมือนกันอยู่หลักเดียวกันไหมคะอยู่คนละหลักกันนะคะเพราะฉะนั้นค่าของมันก็จะไม่เท่ากันเอหนึ่งเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะอ่าถ้าอยู่ในหลักหน่วยนะคะหนึ่งที่อยู่ในหลักหน่วยตรงนี้นะคะอ่าจะมีค่า นะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งเฉยๆนะคะแต่ถ้าอยู่ในหลักสิบนะคะหนึ่งตรงนี้จะมีค่า เท่ากับสิบนั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่ามันมีค่าไม่เหมือนกันมันเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันแต่พออยู่คนละที่กันอยู่คนละหลักกันนะคะจะมีค่าไม่เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปนะคะดูตัวอย่างต่อไป อ่าสมมติเป็นเลขอ่าเลขอะไรดีนะอ่าสิบ สิบ สิบ สองอ่าสิบสองนะคะสังเกตดูมีกี่หลักคะอันนี้มีสองหลักเหมือนกันนะคะอ่าเรามาแยกเหมือนเดิมเรามาแยกเหมือนเดิมนะคะตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะด้านหลังนี้คือหลักอะไรแล้วนะคะเรียกว่าหลักอะไรแล้วคะ อ่าหลัก หน่วยนะคะด้านหลังหลักหน่วย หน่วย ต่อไปด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าหลักหน่วยคือหลัก อ่าหลักสิบนั่นเองนะคะอย่าลืมอย่าลืมอันนี้เราเรียกว่าหลักสิบนะคะหลักหน่วยตรงนี้สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สองนั่นเองนะคะ ต่อไปหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะอ่าเสมอเลยนะคะ อยู่ด้านหลังจะต้องเป็นหลักหน่วยนะคะ ถัดมาจากหลักหน่วยก็คือเป็นหลักสิบจำนวนของมันหรือว่าค่าของมันเนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะอ่าแล้วถ้าเป็นยี่สิบล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูถ้าเป็นยี่สิบบ้างอ่า ยี่สิบมีสองกับศูนย์นะคะ เหมือนเดิมเลยพิจารณาเหมือนเดิมอยู่ด้านหลังอยู่ในหลัก เลขนี้คือเลขอะไรคะอยู่ด้านหลัง เลขศูนย์นะคะ อยู่ในหลักหน่วยอ่าหน่วยมีค่าเท่ากับศูนย์จำไว้เลยนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือค่าเท่ากับตัวของมันเลย ค่าเท่ากับเลขโดดนั้นเลยนะคะ แต่พอมาดูสองตรงนี้นะคะสองตรงนี้อยู่ในหลักสิบนะคะสิบอ่าสองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบก็คือเราเติมศูนย์ไปด้านหลังเลขตัวนั้นนะคะ ถ้าอยู่ในหลักสิบนะ ถ้าอยู่ในหลักหน่วยเนี่ยก็คือจะเท่ากับตัวของมันเหมือนเดิมนะคะอ่าแต่ถ้าอยู่ในหลักสิบนะคะ เราต้องใส่ศูนย์ให้มันไปด้วยเห็นไหมคะอ่าอันนี้นะคะก็คือเป็นการกระจายนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่หกสิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาพร้อมกันนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ข้อที่หนึ่งนะคะอ่าดูตัวแรกเลยในลูกแอปเปิลตรงนี้คือจำนวนนี้คือเท่าไหร่คะอ่าสิบห้านะคะ มีกี่หลักเอ่ยอ่ามีสองหลักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิจารณาจากเลขด้านหลังก่อน เราจะดูจากเลขด้านหลังนั่นก็คือเลขอะไรคะอ่าเลขห้านั่นเองนะคะ เลขห้าเขาบอกว่าห้าอยู่ในหลักหลักอะไรแล้วนะ เมื่อกี้ที่ครูสอนอยู่ด้านหลัง หลักหน่วยนั่นเองนะคะ หอ นอ อวยอหน่วย ไม้เอกหน่วยนะคะอ่าห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะหนึ่งอ่าหนึ่งตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักหลักอะไรแล้วนะเมื่อกี้ครูสอนอ่าหลักสิบมีค่าเท่ากับ สิบ หรือว่าหนึ่งสิบนั่นเองนะคะอ่าเราใส่ศูนย์ให้ด้วยนะคะค่าของมันมันอยู่หลักสิบมันจะมีค่าเป็นสิบนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้เป็นอ่า ตัวอย่างหน้าที่หกสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างหน้าหกสิบเก้านะคะเขานะคะให้นับจำนวนรูปและวงล้อมรอบรูปให้ครบสิบรูปนะคะจากนั้นเติมเลขโดดนะคะในหลักหน่วยและหลักสิบในช่องว่างเพื่อแสดงจำนวนรูปทั้งหมดนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะทำยังไงนะคะขั้นตอนแรกนักเรียนนะคะนับนะคะนับ นับภาพนะคะให้ครบสิบนะคะตามที่โจทย์บอกเนาะอ่าหนึ่งเดี๋ยวครูจะกากบาทนะคะอันไหนที่นับแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าพอนับครบสิบนะคะให้เราล้อมนะคะรูปที่เรานับครบสิบเอาไว้นะคะอ่านะคะทีนี้ก็จะเหลืออยู่อ่าด้านนอกเท่าไหร่คะอ่าสี่นะคะซึ่งรูปทั้งหมดนี้นะคะรวมกันจะได้สิบ สี่นั่นเองนะคะอ่านับง่ายๆเลยเห็นไหมคะเรานับทีละสิบก่อนนะคะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นอ่าเศษที่เหลือจะเป็นอยู่ในหลักหน่วยนะคะอ่าก็จะเป็นสิบสี่นั่นเองเนาะทีนี้นะคะจำนวนตรงนี้ก็คือสิบสี่นั่นเองเรามาแยกหลักสิอ่าหลักสิบหลักสิบคือเลขอะไรคะอยู่ในหลักสิบคือเลข หนึ่งนั่นเองนะคะต่อไปหลักหน่วยคือเลขสี่นั่นเองนะคะอ่าง่ายๆนะคะหน้านี้นะคะนักเรียนทำนะคะจากข้อหนึ่งถึงข้อห้าเลยเนาะ อ่าวันนี้นะคะทำสองหน้าก่อนนะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ